อย่างเป็นทางการวันยืนยันนาบินนั่งแท่นแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทวันประกาศสถาปนาให้นาบินอานานเดารุ่งก้านยาววัย21ปีขึ้นแทนเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท135-145ปออย่างเป็นทางการนับแต่วันนี้เป็นต้นไปก่อนหน้านี้ตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทต้องว่างลงหลังจากที่ซูเปอร์เลกเกียตหมู่เก้า เจ้าของตำแหน่งคนเดิมที่มีคิวป้องกันเข็มขัดกับนาบินในศึกวัน172ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีคอที่ผ่านมาช่างน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ของวันทำให้ต้องถูกริบเข็มขัดบนตาช่างช็อคแฟนมวยทั่วโลกหลังบัลลังว่างมากว่า3เดือนล่าสุดวันได้ประกาศแต่งตั้งให้นาบินที่ครองตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตําเวทเฉพาะการมาตั้งแต่เดือนมคอหกจากการเอาชนะทีเคอยกแรกนิโคคาริโล จากสกอตแลนด์ให้ขึ้นครองตำแหน่งแชมป์โลกของรุ่นนี้เต็มตัวสำหรับนาบินขึ้นชกบนเวทีของวันมาตั้งแต่ปี2566ซึ่งแม้จะเปิดตัวด้วยการแพ้น็อกซูปเปอร์เล็กแต่หลังจากนั้นนาบินพัฒนาฝีมือขึ้นมาก้าวกระโดดถึงขั้นสามารถคว้าชัยเหนือคู่ชกรุ่นพี่มือพระการได้ถึงเจ็ดไฟต์ติดต่อกันซึ่งหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นและถูกพูดถึงมากที่สุดของนาบินคือไฟล่าสุดในศึกวัน172ที่สามารถแก้มือเอาชนะคะแนนยอดมวยอย่างซป ไปได้อย่างน่าประทับใจทั้งนี้นาบินจะได้คิวป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตตัมเวทครั้งแรกเมื่อไหร่และจะต้องพบกับผู้ท้าชิงระดับโลกคนไหนแฟนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตของวันได้ที่ f c e e o o o วันแชม a m เปี้ยนชิ t ไทยแลนดเว็บไซต์วันนิฟดอทคอมอินสตาแกรมโอเอชทีเอและ t i k t กอ o n e อเอชทีเ